สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันในประเทศไทยในวันนี้นะครับ ก็มีการประกาศราคาออกมาแล้วนะครับสำหรับ การปรับลดราคาลงอย่างต่อเนื่องของน้ำมันในประเทศไทยนะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่ประกาศนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็คือ PTT Station ประกาศเมื่อวันที่ 11 นะครับ ก็คือวันนี้ ประกาศวันนี้นะครับ แต่มีผลใช้ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 12 นะครับ ราคาน้ำมัน เริ่มต้นอยู่ที่ 17 บาทเท่านั้นในกลุ่มของแก๊สโซฮอล์ E85 นะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาของ ตัวแต่ละตัวแล้วกันนะครับ ว่าเขาปรับลดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่กันมั่ง เริ่มต้นจากตัวที่เขาปรับลดนะครับ ก็จะเป็นแทบจะทุกตัวนะครับ ต้องบอกว่าทุกตัวเลยอยู่ที่ 60 สตางค์ทุกตัวนะครับของในกลุ่มเบนซิน แต่ว่าทางกลุ่มของดีเซลต่างๆ ก็ยังราคาคงที่อยู่นะฮะ แต่ว่าทางด้านของเบนซินเนี่ยต่ำที่สุดนะครับคือ E85 ใน E85 เนี่ยพรุ่งนี้จะปรับลดอยู่ 40 สตางค์นะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยเขาอยู่ที่ 17 บาท 29 สตางค์นะครับสำหรับ E85 ตัวที่ต่ำที่สุดตัวสีม่วงนี้นะครับ แต่ทีนี้ที่พวกเราใช้กันเยอะๆนะครับในกลุ่มรถเก๋งรถต่างๆเนี่ยก็จะเป็น E20 นะฮะ E20 นี่ก็จะใช้กันแพร่หลาย ราคาเหลือแค่ 19 บาท 94 สตางค์นะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเหมือนฝันไปเลยนะครับ ราคาในกลุ่มน้ำมันเบนซินเนี่ยต่ำกว่า 20 บาท แล้วมีท่าทีว่าเขาจะลดลงต่อเนื่องด้วยนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลย สำหรับในกลุ่มที่ใช้เยอะเหมือนกันก็ สำหรับแก๊สโซฮอล์91 นะครับเหลือ 22.68 ลดลง 60 สตางค์เหมือนกันนะครับ ก็จัดอยู่ว่า อยู่ 20 ต้นๆน่ะมันถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับโซฮอล์95 โซฮอล์95เนี่ยอยู่ 22.95 นะฮะสำหรับแก๊สโซฮอล์95 นี่ก็ถือว่าเกรดดีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ส่วนน้ำมันเบนซินถ้าเป็นน้ำมันเบนซินเพียวๆเลยนะครับก็อยู่ที่ 30 บาทนะครับแต่ว่าหาปั๊มเติมยากสักนิดนึง ในกลุ่มของดีเซลนะฮะตอนนี้ยังไม่มีการปรับลดลงมา แต่ว่าต้องดูราคาเนี่ยฮะดีเซลที่เราใช้กันปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเป็น B10 B10 อยู่ที่ 20 บาท 69 สตางค์เท่านั้นนะครับใกล้จะหลุด 20 บาทเต็มทีแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะถ้าเขาลดอีกทีนึงหลุด 20 บาทเลย ส่วน B20 นะครับก็อยู่พอๆกันนะฮะ20 บาท 19 สตางค์ ปัจจุบันมาตรฐานของน้ำมันดีเซลในบ้านเราก็เป็น B10 นะครับเป็น B10 แต่ก่อนหน้านี้เป็นดีเซล B7 นะครับแต่ว่า B7 เขาก็ยกเลิกไปแล้วนะครับ ก็มีบ้างบางปั๊มอ่ะ B7 ยังมีบ้างบางปั๊มนะครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ ก็จะเป็น B10 ถ้าเป็นน้ำมันดีเซลมาตรฐานนะฮะ แต่ราคาที่ปรับลดลงขนาดนี้นะทางกันณ์ เรสซิ่งก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเฮสนั่นเลยนะครับสำหรับผู้ใช้แก๊สโซฮอล์เนี่ยปรับลดลง 60 สตางค์ต่อลิตรนะครับมีผลพรุ่งนี้ อันนี้ก็มีเนื้อหาข่าวของหลายๆ สำนักนะครับที่เขารายงานเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ เป็นรายงานแจ้งว่าทางปตท.นะครับปตท.เขาเป็นคนที่ปรับลดลงนะครับก็คือปตท.เนี่ยปรับลด น้ำมันกลุ่มเบนซินนะครับและแก๊สโซฮอล์ลง 60% มีผลพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าในกลุ่มของ E85 เนี่ยปรับลดลงแค่40 สตางค์นะฮะส่วนกลุ่มของดีเซล ยังคงที่นะฮะอันนี้ถ้าใครจะไปเติมน้ำมันนะต้องไปเติมหลังตี 5พรุ่งนี้นะครับตี 5ไปเลยแต่ผมว่าไม่ต้องรีบไปแย่งกันเติมหรอกเพราะสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ตกต่อเนื่องแน่นอนนะฮะถ้าใครแบบหมั่นเคี้ยวมานานแล้วอะนะฮะว่าน้ำมันแบบโอ้โหนี่อยู่มาตั้งนาน37 บาทยังเคยเติมนะครับเกือบ40 บาทอะ ไม่รู้เราอยู่มาได้ยังไงเนาะตอนนี้ราคาน้ำมันนู่นแล้วฮะลงไป19 บาทแล้วถ้าใครใหม่ๆหน่อยนะเติม E20 วิ่งชิวๆเลยนะครับเหลือแค่19 บาทแต่สำหรับอย่างผมนะอย่างผมชอบไปไหนมาไหนปัจจุบันเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับก็จะเติม E85 นะฮะ E85 22 บาทนี่ก็ชิวๆอยู่นะส่วนดีเซลก็ เวลาไปไหนมาไหนกับครอบครัวนะครับก็ ไปกัน รถกระบะอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าน่าไปอยู่นะฮะแต่เสียดายอย่างนึงเนาะอย่างพวกเราเนี่ยก็คือตอนนี้โรคระบาด มันยังตึงเครียดอยู่นะฮะคือเขาบอกว่าเขาเอาอยู่ก็จริงอะแต่เราทุกคนนะครับก็ต้องระวังตัวเองเนาะกลายเป็นว่า เราไม่ค่อยอยากไปเที่ยวกันนะไม่ค่อยอยากสัมผัสไม่ค่อยอยากเข้า กลุ่มคนเยอะๆนะฮะก็เลยกลายเป็นว่า แหมถึงราคาน้ำมันลดขนาดนี้ก็ไม่อยากไปเที่ยวอยู่ดี เสียดายนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าเที่ยวอ่ะก็ภาวนาให้อยู่อย่างนี้นะฮะหรือว่าลดต่อเนื่องไปเลยผมอยากเห็นมากนะฮะราคาน้ำมันแบบ ดีเซลเหลือสัก18 17 บาทไปเลยนะครับ เพราะตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเล่าเรื่องนี้แล้วกันนะฮะเรื่องที่ทำไมราคาน้ำมันถึงตกแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านอาจยังไม่ทราบ คือราคาน้ำมันระดับโลกเนี่ยณปัจจุบันนะครับเขาตกลงมาแบบดิ่งต่อเนื่องเลยนะครับอย่างน้อยๆ 30% มากกว่า 30% ด้วยซ้ำนะครับแล้วมีท่าทีว่าสถานการณ์มันจะตึงเครียดไปอีกสักระยะแน่นอน เริ่มต้นเลยนะครับจากประเทศ2ประเทศก็คือรัสเซียนะครับกับซาอุดิอาระเบียนะฮะเขามีข้อตกลงอะไรกันสักอย่างอ่ะ คือเริ่มต้นอย่างนี้ด้วยกันดีกว่านะฮะซาอุดิอาระเบียเขาจะมีกลุ่มของเขานะครับในการที่จะผลิตน้ำมันแต่ทีนี้ทางด้านรัสเซียกับอเมริกาเนี่ยจะเป็นประเทศที่อยู่นอกกลุ่มนะครับเวลาไปพูดคุยอะไรด้วยแล้วพูดคุยลำบากอ่ะบอกเลยนะครับไปดิวกันไม่ลงตัว และทีนี้พอเขาคุยกันไม่รู้คุยกันแบบไหนนะฮะต่างคนต่างแบบ ต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับ ทางด้านของรัสเซียประกาศ ผลิตน้ำมันเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็ลดราคาน้ำมันลงนะครับซาอุดิอาระเบียเองก็ทำเหมือนกัน ผลิตเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ลดราคาน้ำมันลง กลายเป็นว่าราคาน้ำมันทั่วโลกดิ่งลงเหวเลยนะครับ ก็เป็นปัจจัย คือมันล้นตลาดนะถ้าว่าตรงๆมันล้นตลาด ก็ทำให้ตลาดมันราคาถูกลงนะฮะ แต่ว่าทีนี้หลายๆท่านคงจะงงเนาะเรื่องของการที่ ซื้อน้ำมันอะนะฮะคือทำไมบางที่มันไม่ลดลงเลยอะไรประมาณนี้นะคือราคาน้ำมันต้องทำความเข้าใจนะครับมันมีราคาน้ำมันดิบ ที่ซื้อณปัจจุบันนะครับก็อันนี้ราคาณปัจจุบันเนี่ยหมายความว่าเขาตกลงกันตั้งแต่เดือนก่อนๆนู้นนะครับแต่ราคาที่ตกลงกันตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นมันตกๆอยู่ตลาดโลกนี้นะครับมันคือราคาน้ำมัน เรียกว่า future นะครับก็คือซื้อวันนี้แต่กว่าจะได้ของก็นู่นแล้วฮะคือเขาทำสัญญากัน แต่พอเทคนิคการขายเขาคงเฉลี่ยกันอะซื้อวันนี้วันหน้า มาเฉลี่ยกันนะครับเขาจะได้ไม่มีอัตราเสี่ยงแบบมากมายนะฮะไม่งั้นแหมถ้าพูดตรงๆนะถ้ามันตกฮวบอย่างนี้นะบริษัทน้ำมันใหญ่ๆ เจ๊งเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีการซื้อแบบล่วงหน้าตุนเอาไว้มั่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของพวกเราเนาะแต่ว่าทีนี้ทางกันณ์ เรสซิ่งมองเห็นทิศทางนะครับแล้วก็สัญญาณหลายๆอย่างนะจากสถานการณ์นี้นะครับ ก็ชวนคุยเลยแล้วกันนะครับเพิ่งทำสกู๊ปเกี่ยวกับเรื่องของการประชุม ระดับของเกี่ยวกับยานยนต์ระดับประเทศของเรานะครับก็คือท่านรองนายกนะครับ มาเสนอเรื่องอะไรนะรถไฟฟ้ารถ EV นะครับที่เขาพยายามจะผลักดันนะฮะ คือมันประจวบเหมาะแบบสุดๆเลยนะฮะ ราคาน้ำมันลงนะหุ้นปตท.เนี่ยผมว่ามีโอกาสจะเรียกว่ากู่ไม่กลับแล้วนะเพราะน้ำมันมัน แหมมันไม่รับความนิยมแล้วถ้าพูดตรงๆนะฮะส่วนกระแส EV อ่ะผมว่าเขากล้าประชุมกันวันนี้เพราะว่าอาจจะไม่ต้องเกรงใจปตท.แล้วอ่ะประมาณนั้นนะครับเพราะปตท.เขาคงรู้ตัวเขาไปแล้วว่า มันก็คงขึ้นขึ้นลงลงสักระยะแหละแต่ว่าระยะยาวคง ไม่น่าจะขึ้นมาได้แบบมากมายอะไรหรอกครับเพราะว่าน้ำมันบ้านเรานะฮะ มันน่าจะเปลี่ยนนะครับผมบอกเลยมันน่าจะเปลี่ยนแต่ว่าไม่ทราบนะครับว่าจะเปลี่ยนแบบไหนหรือจะเปลี่ยนเร็วแค่ไหนก็ต้องอยู่ที่ทางบริษัทใหญ่ๆแล้วก็ ผู้บริหารประเทศอะไรต่างๆนะครับว่าเขาจะพูดคุยกันแบบไหนนะแต่ว่าณปัจจุบันนะครับทางรัฐบาลเขาก็คุยเกี่ยวกับเรื่อง EV เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะผลักดันแต่ไม่รู้ว่าจะออกมาหน้าตา ดีแค่ไหนนะครับแต่ประกาศแล้วล่ะว่าจะทำสักปี61คือปีหน้านี่เองนะฮะ ก็เป็นกระแสเดียวกันกับทางอะไรนะเชฟโรเลตนะครับทางข่าวของเชฟโรเลตที่เขาเลิกผลิต รายการผลิตของน้ำมันที่อเมริกาไปนะครับโรงงานหนึ่งเขาลุย EV เต็มที่เลยนะครับนั่นก็ส่งสัญญาณผมว่านั่นก็ส่งสัญญาณได้แล้วล่ะนะครับว่าทางบริษัทน้ำมันต่างๆนะครับเขาก็คงจะ คงต้องรีบเอามาขายให้มันหมดอะนะถ้าพูดตรงๆนะถ้าผมมีบ่อน้ำมันแหมช่วงนี้ไม่รีบขายให้หมดนี่ซวยเลยนะครับถ้ากระแส EV อีกสักเนี่ยอีกปีหน้าอย่างนี้นะฮะเพราะถ้าเกิดว่ารัฐบาลออกมาบอกว่าแจกค่ารถเก่าให้100,000อ่ะแล้วมิซูประกาศตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะฮะว่ามิซูเขาลงทุนในไทยเรียบร้อยแล้วแล้วภาษีไอ้ตัวหม้อแบตที่รับมาจากเมืองนอกถูกลงนะฮะมิซูฟันเต็มๆผมว่านะฮะเพราะว่าอย่าลืมนะครับมิซูเนี่ยคือเจ้าที่ส่งออกมากที่สุดของไทยนะครับ 300,000 กว่าคันน่ะแล้วเขามีฐานการผลิตรถ EV ในไทยถ้าผลิตเสร็จปั๊บขายในไทยได้ขายออกไปข้างนอกได้นะครับโอ้โหน้ำมันไม่มีใครใช้แล้วครับบอกเลยนะฮะก็อาจแรกๆอาจจะเป็น plug-in hybrid นะฮะมีน้ำมันมั่งนิดหน่อยว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็มองดูทิศทางของน้ำมันนะครับผมว่าเพื่อนๆสมาชิกก็คงจะตื่นเต้นแค่ระยะแรกๆนะฮะนี้ผมก็คาดว่าน่าจะตื่นเต้นสักระยะหนึ่งแต่ต่อไปเราก็คง เลิกคิดถึงแล้วนะฮะน้ำมัน หมดเวรหมดกรรมกันไปนะฮะสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เคยเติม37 บาทนะครับก็ยืนไว้อาลัยให้กับเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ